อนแก่น นักกีฬาเข้าสนาม นักกีฬาประกอบไปด้วยนะคะทิติพรคำมุเวียงณชปกรณ์หิรันรัตน์เยาวเรศ จุ้ยมณี วิลาวัน ทุยบือสิน สิริพรมาคำ อุสาหวงพิพัฒน์ ซึ่งจะนำเสนอสิงโตค่ายกลชุดทลายค่ายแมงป่องจากจังหวัดขอนแก่น ก็ขอเสียงปรบมือให้แก่จังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ สิงโตของเรานะคะ จะต้องทำลายสัตว์ จึงจำเป็นที่จะต้องทำลายดวงตาของแมงป่องก่อนนะคะ ซึ่งอยู่ที่ลำตัวของแมงป่องเองนะคะ แมงป่องนั้นไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ เมื่อสิงโตทำลายดวงตาแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะค่อยทำลายส่วนของหาง ซึ่งมีพิษอยู่ค่ะ เมื่อทำลายดวงตานะคะและทำลายส่วนลำตัวนะคะ สิงโตก็จะทำลายนะคะส่วนกรามของ ตัวแมงป่องนะคะ เมื่อทำลาย และกรามเสร็จแล้วนะคะจึงเคี่ยนข้อบริเวณลำตัวนะคะ เมื่อครอบบริเวณลำตัวได้นะคะก็พยายามจะฉีกลำตัวของแมงป่องนะคะเพื่อเอาดอกไม้วิเศษออกมาอวยพรให้แก่ชาวเชียงใหม่นะคะให้มั่งมีสีสุขค่ะ ตอนนี้สิงโตของเราก็ฉีกลำตัวแมงป่องแล้วนะคะ เพื่อเอาดอกไม้วิเศษนะคะ ตอนนี้สิงโตของเราก็ได้ดอกไม้วิเศษแล้วนะคะ สิงโตของเรานะคะก็ได้คายดอกไม้ออกมาเพื่อเป็นการอวยพรให้แก่ชาวเชียงใหม่นะคะได้มั่งมีสีสุขค่ะ
เฮ้ยทำได้